แจกเสื้อตัวนี้นะครับ สวัสดีครับ
อ่า
ได้ยินไหมครับ ฮัลโหล
ได้ยินนะ
ครับผมชัดแจ๋ว
คุณชัด
คุณชัด
คุณคุณชัดใช่ไหมครับ
ชัดแจ๋ว
ครับผมชัดๆเลยครับ
ชัดมากเลยนะฮะ
คุณชัดมากเลยนะครับ
ชื่อคุณนะชื่อชัด
ชัดนะฮะ
<laughs> อยู่อยู่จังหวัดอะไรครับ
อยู่เตาปูนป่ะครับ
อ๋ออยู่กรุงเทพ
ยังไม่ใช่ทบูไม่ใช่ชัดตะบด
อยู่กรุงเทพนะครับ คุณชัดครับ
ครับผมวันนี้ชัดเตาถ่านครับ
เราต้องทาน
ชัดเตาถ่านครับเราคนที่ดูเราตลกทุกคน
ชัดเตาถ่านนะฮะ
ใช
ครับ
่
เชิญเพลินเลยนะฮะ
ดูรายการเราบ่อยไหมครับคุณชัด
เอ่ออาทิตย์หนึ่งไม่เกินเจ็ดวันครับ
โอเคแหมกวนเหลือเกิน
โอ้ครับผม
ตอบดีๆไม่ได้คนโทรเข้ามาช่องนี้ตอบดีๆไม่ได้
ชอบชอบดูรายการอะไรครับคุณชัดครับ
ช่องนี้แบบคนธรรมดานี่โทรโทรไม่เข้าครับยังไงนะครับ
ชอบชอบดูรายการอะไรครับคุณชัดครับ
อ๋อชอบคุยอย่างเงี้ยครับ
คุยอย่างเฮีย
อ๋อคุยกับเฮียดีมาก
ครับช่วงที่เฮียไม่มานะครับ
อะไรนะฮะ
อ่าชอบคุยอย่างเฮียช่วงที่เฮียไม่มาครับ
ที่ไม่มา
ชอบคุยกับเฮียช่วงที่เฮียไม่มา
โอเคกลับไว้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวสิหอยใจเย็นน้องพีคก็ไม่เป็นไรหรอกก็มีคนมาแทน
ไอ้พีคน้องพีคน้องพีคน้องพีค
วันนี้
เรื่อยๆ
คุณชัดน้องพีชสวยไหมครับวันนี้
อ๋อครับ ใช้ได้เลยครับ
อ่า
ใช้ไปซื้อโอเลี้ยงแล้วถุง
อะไรนะ
จะใช้ไปซื้อโอเลี้ยงแล้วถุงครับ
จะซื้อโอเลี้ยงสักถุงตอบดีๆได้ไหมครับเนี่ย
เริ่มขึ้น
พี่หอย
คุณชัด
พี่หอยเปิดไหมเดี๋ยวผมตาม
ไม่ตอบ
ไม่หรอกคนดูเรานะครับเขาตั้งใจเลยฮะชอบมากเลยเอางี้คุณ
สาย ใช่
ครับผม
ชัดครับถ้าอยากได้เสื้อนะครับจากภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับให้ตอบให้ถูกครับว่าภาพยนตร์เรื่องนี้มีชื่อว่าอะไร
ครับผม
ระหว่างหนึ่งเหลือแหล่ สอง
สอง
เหลือเยอะแยะเลย
โอ้โหคำถามยากมากครับ
ใครตอบไม่ได้ก็ไปขี้นะครับ
ขอเวลาคิดได้สามวันได้ไหมครับ
โปรดได้โปรดไปขี้เลยนะครับคุณชัดครับอยู่ไหมครับ
ครับผมอยู่ครับ
ตอบว่า
อยู่
เหลือแหล่ครับ
เหลือแหละถูกต้องนะครับโอเค
เหลือแหละ ถูกต้องครับ
ได้เสื้อนะครับจากภาพยนตร์เรื่องเหลือแหล่ไปแล้วหนึ่งตัวครับ
คุณชัดครับเอ่อคุณดูช่องอะไรอยู่ครับ
ครับผม อ่าตอนนี้ปรับมาเป็นเลขสองแล้วครับ
ดีมากเอาแล้วใครเป็นเลขหนึ่งอ่ะ
อ่าเลขหนึ่งมันจะเขาจะล็อกไว้ฮะเป็นของเป็นของเจ้าของไอ้พวกจานดำเนี่ยครับ
อ๋อจานดำไม่เอาไปล้างเหรอฮะ
อ๋อ
โอ้
ล้างแล้วไม่ออกครับ
ไม่ไปอาย
เดี๋ยวก่อน
กินยาขม
จะไปไหนมาคุยกับคุณชัดให้เรียบร้อย
คุณไปกินยาขมเดี๋ยวนี้
ไปกินยาโขเดี๋ยวนี้เลย
โอ้ยตาย
เอาเสื้อบังเอาเสื้อบัง
อายเลย
ครับผม
คุณชัดครับคุณชัดโทรเข้ามาอย่างนี้เนี่ยนะฮะคุณคุณชัด
ครับผม ครับผม
อยากได้อะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อ่าถ้าเป็นแฟนประจำจีนก็เสือเสื้อสารแหน่ครับ
เสือสักตัวนะครับ
เสื้อคุณชัดเอาเสื้อสายแนสีอะไรไซส์อะไรครับ
อ่าตัวใหญ่เลยครับสีดำครับ
ตัว
เอ็กซ์ แอล
เอ็กซ์ แอลนะ
เอ็กซ์แอล สีอะไรนะสีชมพูเหรอ
อ่าสีดำดีกว่ามั้งครับ
สีดำนะครับโอเคเลยครับ
ครับผม
เอ็กซ์ แอล นะครับต้องพูดว่าอะไรครับคุณชัดครับ
น่ารักอ่ะ
โอ้
คุณชัดเป็นหรือเปล่าครับ
ใช่ใช่ไหมคุณชัดอ่ะ ชัดเจนมากอ่ะเอ๊ะคุณชัดเคยโทรเข้ามาไหม
นะครับ
อ๋อเคยโทรทุกวันครับแต่ไม่เคยติดเลยครับ
อ๋อครั้งนี้ติดติดครั้งแรกเลยเหรอครับ
อ๋อ
ครับครับเพราะวันนี้ควันดำครับคนอื่นเลยโทรไม่เข้าครับ
อ๋อวันนี้ฟันดำฮะฟันดำมานะฮะ
เกี่ยวอะไรวะ
พี่เหลิมพี่หอยงานเข้าพี่เหลิม
เดี๋ยวผมเปิดพี่หอยตามนะ
ไม่ไม่ใจเย็นไม่เป็นไร
อย่าอย่าขนาดนั้นนะฮะเอาเลยไง
แหม หน้าตาอยากมีเรื่องด้วยจังเลย นึกว่าซาลาเปา
ชัด อย่าลืมนะครับถ้ามีโอกาสไปชมนะครับผมว่าวันนี้
ครับผม อ๋อไม่ไม่พลาดอยู่แล้วครับผม
ฉายวันแรกนะครับ
อะไรนะครับคุณชัด
ไม่พลาดอยู่แล้วครับ
ไม่พลาดอยู่แล้วนะ
ไม่พลาดนะ
ดีมากครับคุณชัด
เหนือแดดนะครับน่าสนุกสนาน
ไม่พลาดที่จะไม่ดู
ไม่พลาดที่จะ
ไม่พลาดที่จะไม่ดู
มามาต่อยกับฉันเลยมามาเลยมา
ไม่ห้ามแล้วนี่ไม่ห้ามแล้ว
ห้ามเลย
ไม่ห้ามแล้ว
วันนี้เอาเอาเอาชื่อนักมวยหน่อยไหมครับ
เอาชื่อนักมวยเออ
เออได้เอาเอา
เอาเอาให้ครบเอาให้ครบ
ฮะสารแหน่น้อยแป๊กทุกมุกครับ
สารนอน้อยแป๊กทุกมุก
อ๋อ แป๊กทุกมุกอ๋อ
ขอบคุณค่ะขมคอไปหมดแล้ว เดี๋ยวเราจะส่งสติกเกอร์สารสารแน
ครับผม
Channel ไปให้ด้วยนะคะ
ครับผมด้วยความยินดีครับ
แล้วก็เอาไปปิดไว้หน้าบ้าน
ครับ
นะคะเขาจะได้ตามตัวถูกนะคะ
คุณชัดคนไหนจะได้ชัดเจนไปเลย
ใช่ขอบคุณคุณชัดค่ะ
ครับ ขอบคุณมากนะครับคุณชัดครับอย่าเพิ่งวางสายเดี๋ยวคุยกับทีมงานขอที่อยู่ด้วยนะครับ
ครับผมครับ
ขอบคุณนะครับคุณชัดโอ้โหสนุกสนานเฮ้ยทีมทีมเรานี่เพลินเลยนะเวลามีคนโทรเข้ามาเรื่อยๆเนี่ยทุกคนก็มีมุกหมดแล้วนะ
สวัสดีครับ
อืม
ดูตั้งแต่ต้นรายการมานี่ก็เตรียมไว้เลยว่าจะเล่นอะไรกันบ้าง
ใช่
ใช่ค่ะ
หอยเนี่ยน่าจะมีอะไรที่เป็นชื่อ